สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน อยู่ในช่องเซียงเมี่ยงพาซวยพี่น้อง สิพามาแซ่บนัวกับผัดหอยนกเขาพี่น้อง ผัดแซ่บๆเลย ไปงมมาเองเลย ตัวอ้วนๆหอมๆแซ่บๆ มา บ่เว้าหลาย เว้าแล้วก็ซอยเลย มา มา ผู้ใดกินข้าวอยู่ก็หามากินพร้อมกัน แซ่บๆนัวๆโลด โอ้ เบิ่งเขา หาดเขามัน หาดเขามัน เบิ่งแกะก่อนนี่หน่อย เคลียร์ใส่อันนี้ก่อน เคลียร์ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน มีตัวอ้วนๆเลย ตัวอ้วนๆเลย มึงเบิ่งเนาะ เต็ม เต็มเลย เคลียร์ก่อนพี่น้อง เคลียร์ก่อน กินแบบคำแซ่บๆ ผัดใส่โหระพาพริกเผาพี่น้อง ผัดใส่พริกเผา ใส่บักพริก แล้วบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอก มาแกะแล้วนะ ใส่โหระพาหอมๆ โอ้ มันเข้าท่าแล้วเหรอ แห้งต้องทีเราก็แซ่บค่อยไว้ ยำเปลือกเลย ยำเปลือกเลย อ่ะ ตัวยังอ้วนเลย เบิ่งหน้ามัน เอาแกะก่อน น้ำหาดเขาก่อน แกะได้คำเขาพี่น้อง ใส่เน้นๆเลย เน้นๆเลย ตัวอวบดีดีวะ โอ้ เคาะปะเลืองเปิงลางอยู่ จักเป็นหยัง ตัวน้อยเนาะ หอยลายดีกว่าเนาะ ไว้ตัวใหญ่ โอ้ หาแนวกินยากเลย แม่นบ่ ต้องแซ่บเลย หอม ไปงมมาเองมัน ไปงมมาเอง แซ่บๆเลย เบิ่งโลดน้ำ คูน้ำ ต้องหอมโหระพา โหระพานะ น้ำมัน หวาน หอยก็หวาน เบิ่งตัวใหญ่มาก กินหอยแรงดี พี่น้องเอ้ย ทั้งอ้วนทั้งหอม กินหอยลงไปก่อน <laughs> ค่อยกินข้าวตามนะ โอ้ แซ่บว่ะ บ่ได้ปะโดน แซ่บว่ะ หลงหยำเปลือกหอยแข้วเหี่ยม โอ้ ผัดแซ่บดีว่ะ หอม แซ่บนัว เอาหอยลงหลายแล้วกินข้าวตามแล้ว โอ้ หอมดี หอมดี แซ่บปะ กินหอยแรงดี อย่าไปบอกต่อ <laughs> มันบ่คือ นัว ไปพี่น้อง บ่หลายแล้ว ไปแล้วครับผม